สวัสดีครับกับผมนายเดมอนนะครับ วันนี้ก็จะมา Review เกมนะครับ แต่เกมที่ว่านี้ก็คือยังเป็น demo อยู่นะครับ ก็เป็นแนว Co-op Rogue Like นะครับ นั่นก็คือ Royal Revolt Warrior นะครับ ซึ่ง demo นี้ก็เล่นได้ไกลพอสมควรเลย เป็นไงบ้างก็มาดูกันครับ Royal Revolt Warrior นะครับ เกมนี้ก็ยังไม่เปิดขายเป็นทางการนะครับ แต่ demo ให้โหลดฟรีแล้ว ซึ่ง demo ตัวนี้นะครับ คือนอกจากจะเล่นคนเดียวได้แล้วนะครับ ก็ยังรองรับโหมด Co-op มาด้วย ซึ่งการเล่นนะครับบอกเลยว่าเกมค่อนข้างลื่นมาก ไม่มีปัญหาหยุดหลุดแต่อย่างใด ตัวเกมมีแนวการเล่นนะครับ เลือกได้จากตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวละครก็มีอาวุธเริ่มต้นต่างกัน ความสามารถพิเศษต่างกัน ซึ่งอาวุธประจำตัวของแต่ละตัวนะครับ จะไม่มีให้เลือกสำหรับคนอื่นใช้ คือมีใช้ล็อกตามตัวละครเท่านั้นนะครับ โดยรูปแบบการเล่นนะครับ เป็นแนว roguelite แล้วก็ใช้การแชร์เลเวลแล้วก็ตัวเลือกร่วมกัน คือเมื่อ level up นะครับ ทุกคนก็เข้าหน้าเลือกไอเทมเลเวลพร้อมกันเลย โดยไอเทมนะครับแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คืออาวุธแล้วก็ประดับเสริมนะครับ ซึ่งการเลือกนี้เนี่ยหากเป็นอาวุธที่มีอยู่แล้วก็จะมีบอกเลยว่าเป็นการอัปเกรด แล้วก็ไอเทมที่ลูกเลือกไปแล้วนะครับ คนอื่นก็เลือกไปด้วยไม่ได้ เพราะงั้นการแบ่งไอเทมเกมนี้นะครับก็ควรทำการแบ่งแต่เนิ่นๆ
ทางกูกลับ
จึงเป็นสิ่งจำเป็น มันก็ไม่งั้นก็มีทะเลาะกันแน่ๆครับ อีกอย่างนะครับ อาวุธสามารถอัปเกรดขั้นพิเศษได้ด้วย หากมีอาวุธแล้วก็ประดับเสริมที่เข้ากันได้ เช่นสำหรับนักเวทนะครับ ก็คือคาถาเวทเริ่มต้นเนี่ยบวกกับนาฬิกา
เอ้ยจัดไป เข้มเข้ม
ซึ่งถ้าระดับของไอเทมนะครับทั้ง2อย่างเต็มแล้วจะสามารถอัปเกรดที่ร้านค้าในภารกิจได้ ส่วนอะไรเป็นอะไรบ้างอันนี้ต้องไปหาดูเองครับ
อ้าวรวมกันนะ
แต่ละด่านนะครับประกอบไปด้วย mini boss และก็บอสใหญ่ครับ
ไหนคุณบอกว่ามัน แยกกันไอ้โจร
โดยเมื่อเราจบภารกิจนะครับ เราก็จะได้เงินในภารกิจมาอัพความสามารถเพิ่มเติม รวมถึงเพิ่มตัวละครที่สามารถเล่นได้ด้วย โดยตรงนี้นะครับต่างคนต่างอัพไม่ได้ใช้ร่วมกัน ใน demo นี้นะครับมีตัวละครไม่กี่ตัวเท่านั้น แถมยังมีตัวที่ยังทำไม่เสร็จอีกด้วยก็คือมีให้เลือกแค่ตัวนะครับ
อ้าวมันต้องไปทางไหนต่อ
แต่ไม่มีความสามารถพิเศษมา โดยรูปแบบเกมนะครับจะเป็นรูปแบบนี้ก็คือทำการลงด่านนะครับ
ไอ้กูจะเดินลงไป
จบภารกิจเอามาอัปเกรดก็คือเป็นเรื่อยๆอย่างนี้ครับจนเคลียร์เกม
อ่า
ด้านกราฟิกนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้กราฟิกไม่กินสเปคเลยทั้งๆที่ว่าในหมู่เพื่อนผมเองเนี่ยสเปคก็ไม่ได้สูงกันมาก แล้วก็แม้สเปคในกลุ่มจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็ไม่มีอาการหน่วงแต่อย่างใด เพราะงั้นเรื่องสเปคเกมนี้ไม่ต้องห่วงครับ สรุปนะครับ Royal Revolt Warrior นะครับ ตัว demo นี้เป็นเกมฟรีที่สนุกเกมหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากเล่น co-op กับเพื่อนๆ แนะนำให้หามาเล่นได้เลย ขนาดตัวเกมก็ไม่ใหญ่มากครับ ฆ่าเวลาได้ดีระดับหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เสียตังค์ครับ โอเคครับ ก็ขอจบ Review ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
อ่า